รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง สามจี จากหนังสือสมองเศรษฐี ซึ่งคุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตร ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่พูดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ในรายการรักลูกให้ถูกทางมาหลายตอนเรื่องสมอง เธอเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องสมองเศรษฐี เรื่อง สามจี สามจี ของเธอในสมองเศรษฐีคืออะไรที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังไว้ในสมองของลูกได้ เพื่อให้ลูกมีสมองเศรษฐีที่แท้จริงค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนเนี่ย มีคู่รักที่สมบูรณ์แบบนะครับรวยนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างดังพลุแตกเลยแต่ก็ยัง กินยาที่ต้องบำบัดจิตยังฆ่าตัวตายยังกรีดตัวเองกรีดข้อมือยังไปฆ่าคนอื่นนะครับและมีความทุกข์มากมายเนื่องจากความสุขของคนเราเนี่ยไม่ได้มันไม่ได้มาจากการได้รับอย่างเดียว แต่มันมาจากการได้รับเติบโตและได้ให้อย่างสมดุลตัวเนี้ยผมทำโมเดลพิเศษขึ้นมาชื่อ สามจี แห่งชีวิต สามจี เนี่ยมันมาจากคำว่า gain grow แล้วก็ give นะครับ gain คือได้รับ grow คือเติบโต give คือได้ให้ถ้าอยากให้ลูกของเราเนี่ยนะครับ โตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าให้เขามุ่งแต่จะได้รับอย่างเดียวแต่ให้เขารู้จักเติบโตจากภายในคือ grow ไป นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไป เจริญเติบโตทางจิตวิญญาณโดยการท่องเที่ยวในสถานที่ที่ดีและเจอคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ทางจิตใจนะครับเขาจะโกรและสำคัญที่สุดคือปลูกฝังให้ลูก give ออกไปให้สังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานอาสาสมัครหรือว่าการทำสิ่งที่เรารักแล้วเราจะภูมิใจและรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความสุขเมื่อไหร่ที่ลูกมี สามจี แห่งชีวิตได้ครบถ้วนผมรับรองเลยครับว่าลูกจะมีทั้งความสุขและความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน
ความจริงถ้าเราศึกษาเรื่องความสำเร็จของคนมากมายเราจะได้ยินคำว่าบิลเกตส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ โจเหวินฟะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ทั้งหมดที่เอ่ยชื่อมานี่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายยิ่งใหญ่มหาศาล แต่บริจาคเงินทำเรื่องที่เป็นการกุศลช่วยชีวิตผู้อื่นเพื่อมนุษยชาติมากมายอยู่ตลอดเวลา ตรงกับ สามจี ที่เราฟังกันเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่คุณขุนเขาบอก พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง